มาค่ะ ใครเกิดวันพุธเขียนมาค่ะทุกคนนะคะเขียนมาบอกฉันไม่เกิดวันพุธเทพเทวดาจะได้รู้ว่าคุณเกิดวันพุธนะคะท่านจะได้อำนวยอวยพรให้นะคะ ใครที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนคุณเป็นคนหาเงินเก่งมาก คือไม่ย่อท้อต่อการหาเงินน่ะได้มากได้น้อยได้ไม่ได้กูหาน่ะ หาเงินเป็นคนชอบหาเงินนะคะหาตลอดหาได้มาก หาเก่งแต่ใช้โคตรเก่ง นะคะเป็นคนหาเงินเก่งและใช้เงินเก่ง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ คนเกิดวันพุธเหมือนจะเก็บอยู่แต่ไม่อยู่มีเรื่องให้ได้ใช้นะคะคนเกิดวันพุธนะคะ มีเรื่องให้ได้ใช้เหมือนจะเก็บเงินอยู่แต่อุ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้มาใหม่อุ๊ยใช้ก่อนใช้ก่อนเดี๋ยวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นประมาณนี้ แต่เป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นคนที่แบบว่า มีอะไรให้ทำทำไม่ได้เลือกงานนะไม่ค่อยจะเป็นคนเลือกนะแต่ถ้าได้เงินทำ อุ้ยไม่ถนัดไม่มีถนัดไม่ถนัดทำนะคะถนัดหรือไม่ถนัดไม่รู้แหละทำ นะคะ ทำแบบ แต่ มีเรื่องต้องให้ได้จ่ายออกไปทุกทีสินะอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไม่ใช้ก็ได้ใช้เพราะว่าจะไม่ใช้ก็มีคนพา เงินออกไปใช้ <coughs> ว่าจะไม่ใช้แล้วนะ ก็มีเอ้ยยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะรีบเอามาให้เลย3 เดือน6 เดือนอย่างเงี้ยค่ะก็แรมปีก็ยังไม่ได้คืนอย่างนี้นะคะคนวันพุธก็จะเป็นประมาณแบบอย่างเงี้ยค่ะนะคะหาเก่งค่ะแต่ใช้เก่งถ้าไม่ได้ใช้เองก็จะมีคนมาช่วยใช้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ใช้เองบ้างนะคะก่อนที่จะมีคนอื่นมาช่วยใช้หมดนะอ่ะเป็นคนที่ ส่วนใหญ่ทุกคน เป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือคนดีมากไม่ว่าจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือญาติช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือเป็นคนชอบช่วยเหลือคนดีมากๆแต่เป็นคนที่มักถูกคนเขม่น เขม่นยังไง ไม่ใช่นะคะเขม่นคือ แบบนิดนึงอะเขม่นทางใจ แบบ อะไรอย่างเงี้ยจะถูกคนเขม่นน่ะบอกไม่ถูกนะคะคนวันพุธทำดีแค่ไหนคนก็จะเขม่นค่ะ เข้าใจเนาะแบบนั่นแหละทำดีสุดโต่งสุดตัวก็จะถูกคนเขม่น มันจะเป็นดวงของมันเองเลยนะคะอะไรวะก็ทำดีขนาดนี้ก็ยังโดนนะเข้าใจไหมคะ ก็จะโดนเขม่นน่ะ เข้าใจคำว่าเขม่นอยู่เนาะนะคะแล้วเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีมีเมตตา ดูสวยมากนางฟ้านะคะ แต่นะคะทุกคน เป็นคนที่ ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบง่ายๆนะคะพร้อมลุยพร้อมชน เป็นคนที่ถึงแม้ฉันจะใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีแต่ถ้าเธอมาเอาเปรียบฉันเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันก็สู้ยิบตานะเว้ยอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ถ้าเรื่องงานอดทนสูงมากทุกคนนะคะอดทนสูงมาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นะคะ บู๊ ค่อนข้างบู๊อยู่นะ แล้วเป็นคนที่เจ๋งตรงไหนรู้ไหมทุกคนสู้คนแล้วสามารถทำงานพร้อมๆกันได้ สามารถมีงาน2อย่าง3อย่าง4อย่างได้เป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะเป็นมนุษย์ที่สามารถทำอะไรพร้อมกันได้สามารถมีธุรกิจ2อย่าง3อย่างพร้อมกันได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่นะคะชอบ แล้วที่สำคัญนะชอบเปย์หมาแมว ใจบุญใจบุญคนวันพุธใจบุญ เห็นหมาเห็นแมวชอบเปย์นะคะ ไปกินอาหารที่ร้านอาหารเห็นแมวมาหมามาเปย์ค่ะนะคะเปย์ค่ะเอาไปไปกูคำมึงคำอย่างนี้นะคะคนวันพุธจะมีลักษณะนิสัยเปย์หมาเปย์แมวนะคะเปย์คนไหมเปย์แต่ว่าด้วยจิตใจนะคะเป็นคนที่แบบรักสัตว์ นะคะรักสัตว์ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า ชอบเที่ยวชอบออกไปไหนแล้วมันลื่นเริงอ่ะปั่นจักรยานไปรอบบ้านก็มีแรงแล้วหรือว่าได้นั่งรถไปเที่ยวไปห้างหรือไปไหนอย่างเงี้ยค่ะตามที่แบบอยากไปก็จะมีความสุขจะมีพลังนะคะจะเพิ่มพลังจากการเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะจะเพิ่มพลังจากการออกไปข้างนอกนะคะรักเพื่อนรักครอบครัวสุดๆนะคะรักเพื่อนรักครอบครัวสุดๆเข้ากับคนง่ายนะจริงๆคนวันอังคาร